สูงสิก็ยังป้า20 วันเขาฉีด3 ครั้งป้าฉีดครั้งเดียวนะ
ใช่ใช่
สมมติครั้งละพันเขาก็เสีย3,000ป้าเสีย1,000
ใช่
เมื่อก่อนฉีดกี่วันฉีดครับผม
ก็10 วัน 15 วันแล้วนี่20 วันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครั้งแรกก็สังเกตก็ดีอ่ะ
ดีตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ใช่นะใช้ 3 ตัวตอนนี้ใช้เหลือ2ตัว
ครับผม อ๋อหลังจากผสมแมกมานี่
ใช่
ลดยาลงเหลือ2 ตัวจาก3 ตัว
ใช่ค่ะใช่ค่ะตอมมองสังเกตดูไหมมองดิ
โอ้ใช่ใช่ไม่มี
อืม
ใช่จริงนะ
แมลงเลย
ไม่มีแมลงนะ
ไม่มีเลยเนาะ
จริงไหมยอมรับไหม
ครับ
ขนาดเข้าในสวนขนาดนี้ยังไม่มีนะ
ใช่20 วันแล้วอ่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ คุณป้าวันนี้ผมมาเที่ยวสวนฝรั่งเนาะอยู่ที่ไหนครับผมที่นี่
ค่ะ อยู่ตำบลคลองใหม่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ
ครับหลังจากเอาแมกมา มาฉีดกับฝรั่งแล้วผสมยาฆ่าแมลงไปเป็นไงมั่ง
ดีมากขึ้นค่ะแล้วลดตัวยาไปด้วยค่ะ
ลดตัวยาไปด้วยหรือเมื่อก่อนใช้เยอะหรือตัวยา
ลดตัวยาไปตวงค่ะ ตัวยาใช้เมื่อก่อนใช้3 ตัวยาน้ำนะใช้ 3 ตัวตอนนี้ใช้เหลือ2
ครับผม
ตัว
อ๋อหลังจากผสมแมกมานี่
ใช่
ลดยาลงเหลือ2 ตัวจาก3 ตัว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมถึงลดล่ะครับ
ก็เรามองดูแล้วครั้งแรกอะทีแรกครั้งแรกใช้ตัวนี้แมกนัมเนี่ย ใช้3 ตัวอยู่พอครั้งที่2บอกว่ามันแลมันดีขึ้นก็เลยลดยาไปตัวหนึ่ง
มันดีขึ้นนี่คือส่วนไหนที่มันดีครับผม
ได้ผลผลิตดี ดีขึ้น ใช่
ส่วนที่มันดีขึ้นที่มองเห็นชัดเจนคือส่วนไหน
ส่วนแบบไม่มีตัวแมลงมาตอม
ไม่มีแมลงมากวนเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่มีแมลงตกมาตอมใบอ่อน ไม่มีตัวแมงหวี่ขาว
ครับ เมื่อก่อนก่อนที่จะใช้แมกมาร่วมกับยาฆ่าแมลงเนี่ยมีพวก
ถ้าเ
แมงหวี่ขาวมีแมลงมากวนเหรอ
กินเวลาที่เราฉีดไปเนี่ยมันจะมีตอมใบ ตอมใบอ่อน
เมื่อก่อนฉีดกี่วันฉีดครับผม
ก็10 วัน 15 วันแล้วนี่20 วันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เฮ้ยหลังจากเอาแมกมามาฉีดเนี่ยนะ20 วันยังไม่อันนี้เลย
ไม่มี
ทำไมมันอยู่ได้นานจังอะ
เดี๋ยวดูลูกเวลาห่อเนี่ยเราก็สังเกตดูลูกด้วยนะพลิกดูนะก่อนจะห่อถุงสวมเนี่ย
ครับ
เราก็พลิกดูว่าลูกเราสวย
ลูกสวยด้วย
ลูกสวยเราถึงได้ห่อ
อืม
ถึงได้
แล้วไอ้
ผลดีได้ผลดี
ครับ ได้ผลดี
ได้เบอร์ยอดอย่างเบอร์ดีอะ200 โลเบอร์รองก็แค่40 โล
โอ้ได้เยอะกันนะให้ผลผลิตดีนะ
ใช่ใช่ ก็ดีด้วย
ผิวดี
ผิวเหลือง
เนื่องจากไม่มีแมลงมากวนนะเนาะ
ไม่มี
ตั้งแต่ใช้มาฉีดไป2 ครั้งนี้ไม่มีแมลงเลย
2 ครั้งที่ยามาครั้งแรกมาถึงก็ใช้เลยนะครั้งแรกเลยนะ
ครับ แล้วฉีดครั้งแรกรู้สึกยังไง
ครั้งแรกก็สังเกตก็ดีอ่ะดี
ดีตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ใช่ว่าไม่มีตัวแมลงมาตอมยอดก็ใช้ได้อ่ะ
ตัวนี้คือสำคัญเลยเนาะ
สำคัญเลยอ่ะ
คือตัวยอดเนี่ยตัวที่จะทำให้ลูกสวยเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
ถ้า
ถ้าไม่มีตัวแมลงตอมยอดเนี่ยฝรั่งจะไม่มีโรค
เพราะมันจะมากับ
เพราะมันไม่ดูดน้ำเลี้ยงมาไปหมดไง
ครับ แต่นี่คือไม่มีโรคเลย
ไม่มี
แมกม่ามานี่ลดยาไปตัวหนึ่ง
ใช่ใช่จริงๆยอมรับจริงๆนะ
ยาตัวนั้นที่ลดไปก็ถือว่าเป็นต้นทุนนะเมื่อก่อนนี่เนาะ
ใช่ใช่
คือถ้าไม่ใส่แมกม่าต้องใส่ยาตัวนั้นด้วยใช่ไหม
ใช่
แต่พอหลังจากใช้แมกม่าแล้วไม่ได้ใส่ยาตัวนั้นเลย
ไม่ต้องใส่ลดเลยเหลือแค่2 ตัว 3 ตัวยาลา
จาก3 ขวดเหลือ2 ขวด
ใช่ใช่
ก็ถือว่าลดต้นทุนได้นะ
ใช่ใช่แต่เราใช้ของเราก็ต้องรู้ต้องดูด้วยนะ
ใช่ต้องดูไอ้ผลผลิตด้วย
ใช่ใช่ไม่ใช่ว่า
เห็นเขาลดก็จะลดตาม
ใช่ใช่ไม่ใช่คนเรามันต้องดู
มันต้องดูว่าเราฉีดไปละคุณภาพของมันเป็นยังไง
ของคนที่พูดเมื่อเช้าเนี่ยนะของเขาเลย
ครับ
อาทิตย์ที่ทีหรือชิดที่ทิ้งไม่ไหวนะ
โอ้ไม่ไหวเลยอย่างนั้นนะครับ
เนาะต้นทุนสูงมากนะ
สูงสิก็ยังป้า20 วันของเขาฉีด3 ครั้งป้าฉีดครั้งเดียวนะ
ใช่ใช่
สมมติครั้งละพันเขาก็เสีย3,000ป้าเสีย1,000
ใช่ตอมมองสังเกตดูไหมมองดิ
ใช่ไม่มีแมลง
นะ
ไม่มีแมลงนะ
จริงไหมยอมรับไหม
ขนาดเข้าในสวนขนาดนี้ยังไม่มีนะ
ใช่20 วันแล้วอ่ะ
ปกติปัญหานี้พวกเพลี้ยแป้งนี่มันจะรบกวนใบอ่อนเยอะนะ
ใช่ใช่
แต่
เข้าลูกด้วย
โอ้เข้าลูกเข้าใบ
เข้าคั่วเข้าคั่วไม่เข้าใบไม่เท่าไหร่หรอกใบเป็นพวกแมงวีอ่ะ
แต่นี่ไม่มีใช่ไหม
เนี่ยสังเกตดูไม่มีเลยพี่
ดูยอดสิ
ไม่มีเลยเนี่ยยอดสวยด้วยเนาะ
ดูยอดแล้วกัน20 วันแล้ว
สุดยอดเลยเนี่ย20 วันไม่ได้ฉีด
แต่ยังโชคดีนะมานี่ไม่เห็นมีแมลงเกาะตามยอดตามอะไรเลย
ดูยอดแล้วกัน
ยอดสวยเลยอ่ะมีเชื้อราไหมป้า
เชื้อราก็เฮ้อไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีนะ
ปกติเยอะไหมป้าถ้าสมมติว่าเราไม่เอามาฉีดนี่
ถ้าเกินขนาดนี้มันก็จะบินตอมยอดอ่อนใบอ่อนเนี่ยอย่างใบอ่อนเนี่ยมันจะตอม
20 วันเนี่ยนะจะต้องมาแล้วนี่ยังไม่มาเลย
อย่างลายๆเงี้ยเนี่ย
สุดยอดเลยนะ
เนี่ยยิกๆลายๆอย่างนี้นะอย่างนี้เลย
ซื้อ
แม่มาเยี่ยมเลย